นะคะทุกคนเราก็มากับพี่สาวเรานะคะ ที่คอเป็นสมารี วันนี้เราขอเป็นแองกี้ครับผมเฮ้ยเอาจริงๆนะ ตั้งแต่เริ่มคลิปมายังไม่หมดคลิปเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Secret Cosplay ค่ะ สวัสดีครับ คุณหยกสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า โอ้โหเริ่มไลฟ์ละเริ่มละ
มืดมากเลย เราพร้อมกันอยู่แค่นี้แหละ โอ้
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาอยู่ที่ห้างแล้ว แต่ตอนนี้เรากำลังหาของกินกันอยู่นะคะทุกคนค่ะ
เดินวนรอบเลยอ่ะ
ใช่ค่ะเรา
อุ้ยมันขึ้นสะพานได้ไหมก็ขึ้นได้นี่
ใช่ไหมเรามาเอาน้องหยกเลยอ่ะเอือี
สวัสด
อยากเห็นไทย
วันนี้นะคะอีชันกำลังมานั่งอยู่ร้านที่คุณหยกเขาเลือกนะคะ
อุ้ยปวดท้องมาจำสวัสดี
ใช่ไหม
เราอยากกินราเมงอ่ะ
ก็กินราเมงดีในเมนูมีราเมง
ใช่ราเมงร้านนี้อร่อยก็เลยกิน
อย่างนี้นี่เองนะคะ ตอนนี้เราก็มีมากันเป็นตี้นะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
มีคนรู้จักเขาด้วยนะ
เซลฟี่และ1 EA เซลฟี่ค่ะ แต่งตัวละครนี้ในหน้าบาดจริงนะเอาจริง หน้าไม่ได้คนแรกเรียวขนาดนั้นเพราะแต่งตัวละครนี้ด้วยแบบ
เลือกเสร็จแล้วกดกระดิ่งเลยนะคะ
ช่างใจ คุณช่างใจดีนะคะคุณโม
แบบมันไม่รู้มันจะเลือกอะไรอะค่ะคุณเพ คือมันไม่รู้จะเลือกอะไรจริงๆคือแบบ
TikTok มาแล้วค่ะหนึ่งดารา TikTok มาแล้วนะคะ ดารา TikTok ค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวลบนี้ก่อน
อยู่เขาจะกลายเป็นดารา TikTok แล้วนะคะทุกคนค่ะ
ลบก่อนมาพร้อมกันนะ ฮัลโหล
วันนี้นะคะฉันจะมารีวิวห้องน้ำที่ห้างแห่งนี้นะคะ จะบอกว่าเปิดมาตกใจมากแม่ คือแบบขนาดไปห้างใหญ่คุณยังไม่เจออะไรแบบนี้เลยนะคะ นั่นคือห้องน้ำอัตโนมัติคิดถึงมากเพราะนานๆทีจะเจอมันนะคะ ในห้องน้ำนะคะก็คือสวยหรูมากแม่คือแบบโอ้โหดูไฮโซ high class มากๆนะคะไปเดินออกกันนะคะทุกคนค่ะ
รวยเลย แค่ห้องน้ำก็ดูรวยแล้ว
ภารกิจของเรานะคะก็คือการตามหา แก๊งด้อมโตเกียวมันจิไคนะคะ ตอนนี้เรา
ถึงเราจะอยู่คนละด้อม
กำลังยกตามหาอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูงานด้วยพร้อมๆกันนะทุกคนค่ะ กำลังจะถึงเวทีการจัดงานแล้วทุกคน คือคนมันไม่ได้เยอะมากเหมือนทุกครั้งเว้ย มันแบบมันเป็น กระจายคนแบบว่าไม่ได้เยอะอะ รองเท้าพังและหนึ่งใช่ประสบปัญหารองเท้าพังและหนึ่งตอนนี้คือกำลังหากาวค่ะกับคุณนอนุ่นนะคะ แล้วก็อีกสองคนที่ไม่ยอมปล่อยกูไว้ที่งานนะคะมันบอกว่าต้องไปหากาวด้วยกัน น่ากลัวไหมนะไอ้พวกคนใจร้ายเนี่ยมึงดูรองเท้ากูเลย
ชั้นญี่ปุ่นมันอยู่ชั้นที่เท่าไหร่
นี่ทุกคนมองหน้าคนใจร้ายนะ ไอ้คนที่แบบไม่ยอมแบบว่า ให้เราอยู่ข้างล่างคนเดียวแกดูนี่
ตายตาย
นี่
มึง ดูว่าไปกูก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โหคนหลงตัวเองเลย
สวยหน้าเหม็นหมา
อีดอก อุ๊ย
สวัสดีเฮ้ยกำลังดึงกระโปรงอยู่เลย
กล้อง มีกล้อง
เฮ้ย การเจอกาวร้อนแล้วนะคะมันอยู่ในร้านสมใจค่ะฉันก็นั่งเดินหากันมาตั้งนาน <laughs> ไอ้แล้วร้านสมใจมันเป็นร้านแบบ feel แบบอุปกรณ์ DIY ของเยอะมากนี่ไปหาร้าน C1 มานะถึงจะได้เจอกาวร้อน 1 EA เดี๋ยวเราต้องไปใช้งานกัน กำลังรออย่างใจจดใจจ่อในการกินของครั้งนี้ ผู้เสียเงินกับปากกา เป็นไงร้านสมใจไหม
ประกวดจบแล้วสมใจจริงๆสมใจตามชื่อร้านเลย
การของเรานะคะทุกคนค่ะ
แดกได้ค่ะ โดซะ
นี่นะคะก็คือน้องหยกของเรานะคะ
1 2 3
สวยค่ะ
3
สวยแล้วค่ะ
1 2 3 1 2 3
มันคือการถ่ายรูปอันอัจฉริยะ
เหนื่อยมากถ่ายคลิปไปถ่ายรูปให้หยกเหนื่อยมาก มันเหนื่อยมากๆทุกคน
อุ้ยไม่ได้อ่ะ ดูดิมันเบลอไปหมดเลยอ่ะ
ร้องไห้แล้วเห็นไหม คืนฟังหวี ให้ฟอร์มีก่อนไหม บรรยากาศคนก็ค่อนข้างที่จะบางตาลงไปเยอะนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยมันก็ใกล้จะจบงานแล้ว ทำไมแสงใช่ใกล้จบงานแล้วบรรยากาศคนก็เริ่มน้อยลงเรื่อยๆค่ะทุกคนค่ะ อาการดิฉันในตอนนี้ก็คือคนที่กำลังเหนื่อยอยู่กับงานนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ขอแค่หาที่ปักหลักนะคะตอนนี้ไม่มีใครเลยนอกจากเราแล้วก็เพื่อนเราอีกหนึ่งคนนะคะที่อยู่ข้างหน้าเรา เราจะไม่โฟกัสหาคุณนุ่นนะคะ เพราะเรารู้ว่าคุณนุ่นก็ขี้เกียจออกกล้องเราแล้วเหมือนกัน เบื่องานอย่างนี้อย่างหนึ่งนะกูต้องมานั่ง Photoshop ยับเลยอะ แต่งแองกี้แล้วรู้สึกว่าทำให้หน้ามันดูบานมากเลยนะจริง Oh my god จริงๆตอนแรกจะแต่งวันนี้ทักมาแต่ก็นั่นแหละชุดแองกี้มันมาก็เลยคอแองกี้ก็แล้วกันนะ ค่ะก็ตอนนี้นะคะก็ขอจบ vlog แต่เพียงเท่านี้นะคะ
คือวันนี้ดอกไม้ทองคือไม่มีเลยหมายถึงว่าเพราะร้อง
ไม่จริงๆวันนี้เราเอา production มาไม่ครบนะคะไม่มีใครถ่ายให้เราเพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นจะต้อง
ล็อกไป
vlog นะคะแล้วก็เรียกไงดีล่ะ EP 2ของรายการไม้ดอกไม้ทองน่าจะอยู่ใน
อ้อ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 
ครั้งหน้าๆทำไมคะ
คุณอ้อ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  ตั้งชื่อใหม่ละ ไปแล้วบ๊ายบาย
ไปเจอกันวิดีโอหน้า See you later.
โย